เว้ยก็มันไม่ขึ้นรถแล้วนั่งอยู่หันไหม เนี่ยกำสัตว์ไหม
เมื่อคืนนี้เราก็เรียนดีเลย
เนี่ยทางวัด
ไปทางนี้
ตรงตรงขามปั๊ม
ทาง
พ่ออยู่ไปยังไงครับเนี่ย
เพราะว่าที่รถรถพ่อไปหมดแล้ว ได้กันไปกัน
ยังครับเดี๋ยว
เขาว่านั้น
เดี๋ยวมันลอยหลังอีกเลยจัน ลอยหลังลงไปนี่แม่
ไปล้างแล้ว
ใช่
เขาหันหลังให้อยู่เนี่ยไพ่เอาอีสิแม่
ไปไสมาคือบ่เห็นบ่เห็นหน้าเห็นตาแขกหลอด
อันพี่สมบูรณ์เราไปเราไปเบิ้งว่าสิไปเบิ้งเบี้ยงมานะก็เลยบอกว่าเราไปวัดอยู่เราไปตามศาสตร์บ่แม่นเบี้ยงนั่นลุมดเด้
โอ้แม่ถามหาอยู่จะว่าไปไสมาบ่เห็นเลย
เอามาตะวอตุนไหม
ว่าตูนใส่อีกล่ะ
วัดไหมวัดไตไหม
เป็นหยังอีกอ่ะ
เอางั้นสุพอตาลีดิ
โอ้เพิ่นไปป้ามื้อนี้
หลังจากมื้อนี้ใส่กันอยู่ตึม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 
เออ
เราเพลงซ้อมแซมแซมมาหั่น ลองแล้วแล้วปั๊บ
งานแต่งอะน่ะ
พอพระได้แล้วจ้อยทางวัดตึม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 เหรอ
แม่งแสดงว่างานหลายตัวนี้
ครับ
งานหลายมันยังเอาตะกำเลยกำกำสีใหญ่นี่
<laughs> แสดงว่างานแต่งก็เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
มื้อไหนสิมาเฮ็ดอันนี้ก็
มาคุยคุยกับแม่แล้ว
มื้อไหนสิมาเฮ็ดแก่ก่อน
มือใดก็ได้
แก่ตัวเนาะ
เออ
ดังมันดังเป๊กๆนะ
เออมื้อใดมื้อใดเดี๋ยวมื้อใดเข้าบ้านมื้อใดว่างจังค่อยสิโคลโฟนหา
อันกินข้าวไป
หาลูกไส้
แล้วกินแล้ว
ทำลูกไส้
บ่กินฮอดบ่
เอากะชิดฮอดอยู่นั่นล่ะ
ไปหลายมื้อบ่กินฮอด
<coughs> ถามหา
เมื่อวานนี่ได้ยินอยู่ดิ
อืม
หนีคำบางสิไหม
ว่า
โชคดีตลอดปีแล้วร่ำรวยตลอดปีโชคดีปีตลอดไปมันไม่ต้องไปอ่านหลานคำเดียวเลย
ไปครับ
อย่างนี้เท่านั้นแหละ
คือบ่เห็นซั่นเด้วานไปนอนอยู่แจใดเว้ย
เขาพอพระอินทร์ตัววันเมียบัดนี้ก็เลย มาตั้งเชียงเสียงให้พวกเราโอ้มันขึ้นดิเพิ่นม้วนกุ๊บนี่ถาม
จวดจาดฟาดบึ้มอยู่นี่ติ
เฮ้ยม้วนกุ๊บเลย
โอ้นั่นได้จอเขาได้จบเจ็บอยู่นั่น
เฮ้ยไงงองเลยเหรอ
มีจออยู่บ่
อยู่อยู่
โอ้
ไงงองเลย
แสดงว่าพี่น้องเพิ่นกะเรียบร้อยแล้วมีรถจอดเป็นแถวๆเลยพี่น้องเบิ่งดูพุ่น
ไปรุ่นเต้นปั่นคอนเสิร์ตอันเงี้ยก่อน
บ่
คอนเสิร์ตยังก่อนมานี่มันหนาเนาะ
ไม่รุ่นไทยเฮาคือไทย
เออ
ไทยเฮาคือไทยเพิ่นน่ะ
ให้เพิ่นเหรอเนาะ
โอ้
เพิ่นเพิ่นพากันมวนมวนคักเลย
บ่ โอ้เพิ่นมาแต่ฟังไหนเนี่ยล่ะ
กาฬสินธุ์ครับผม
ไม่ยาน้ำก้นกันคือผัวกับเมียที่ครูนั่น
เออ
นี่ละ
ฮะ
น้องทีมงาน อยู่กูไก่กูสม
บ้านผัวกับเมีย
นักดนตรี
โอ้ แสดงว่า เอฟ ซี เพิ่นก็มาหลายอยู่ทางกาฬสินธุ์แม่นบ่
ปอบ มาทางกาฬสินธุ์ข้ามม่วง
โอ้คำม่วงกาฬสินธุ์
โอ้ยโอ้ยสับตำบักทั่ว
วัยรุ่นวัยรุ่นอืม เป็นว่าไม่ใช่คุณก็เรียบร้อยแล้วงาน
หาเอาอยู่หั่นละ
<coughs> งานแต่งหลานสาว
นั่นงานแต่ง บ้านตรงข้าม
กินข้าวไปล่ะ
กินนี่แล้ว งานแต่งบ้านตรงข้าม
เออ ดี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 เราก็ได้
ว่า ฟืนพวกไฟหยังก็ติด
เราก็เป็นคนของประชาชน เราก็ได้ช่วยเหลือประชาชนก็ดีแล้วล่ะ ช่วยบ้านช่วยเมือง ช่วยพี่ช่วยน้อง โอเคแล้ว
บัดนี้ แห่เจ้าบ่าวไปมื้อเช้านี่
บ่
ว้ายเหมือนกุบดิ
เออ
ว่า
เพิ่นไปจัดงานอยู่ อั่น ไสเกาะ โรงเรียนว่าติ <coughs>
แม่นอยู่หอประชุมรอรอพอเนาะ
อืม อืม
เห็นไหมแห่ไหม
จัดงานอยู่หอประชุมเออ
เกี่ยวเขาห่มอยู่นี่
เออ เอาเข้าร่มแหน่แหม ไปตากแดดไว้มันก็ร้อนมันก็ขาดนี่เดะ
แห่จวดดิ เห็นจังซั่นนี่โพดแล้วเสียงโอ้ย
อืม เออ
ธรรมดา แต่ว่าวันที่ยี่สิบเจ็ด
เออ
ยี่สิบแปด สิมีต้องการความช่วยเหลือจากหน่วยเหนือ
หมายถึง
คือสิขอขอกำลังจากหน่วยเหนือนี่เรื่องน้ำน้ำดื่ม
อืม เออ
เขาได้สนับสนุนกองนักกีฬาของโซนสี่หรือว่า
บ้านบ้านน้อยหนองเหนือ
นักกีฬา ไม่ใช่ของเรานี่แหละโซนเฮานี่เขาเอิ้นอยู่โซนเฮาบัดนี้มื้อนั้นเครื่องเสียงของเขาจ่อครับ
อืม โอ้
เขาเจ้าเอิ้นเตะฟุตบอล
โอ้ กีฬา
แม่น
อืม
ดาวอบต
ขอสนับสนุน
ขอน้ำ
ขอแรง
แม่น
จักแพ็ก
โอ้คันนั้นใช้บุกก็หยิบหกสิบห้าแพ็คได้บ่
บ่เป็นหยัง
ครับ
ได้เลย
ครับ
ไม่เป็นไร
จากคุณแม่สุภาพนาวงศาน้ำดื่ม
เออ ว่าไปเลย
เพราะว่าขันงานการกุศลจังซี่หรือว่างานงานศพงานหยัง
น้ำแข็งนำก็ได้ น้ำแข็งนำก็ได้เอาน้ำแข็งเต็มถัง
ครับ หรือว่า หรือว่างานศพนี่
หือ
งานศพ เพิ่นจะ ของขวัญชัยเซอร์วิสของเพื่อนแล้วน้ำแข็งงานนี้ก็ของเฮาก็ได้ซอยดิซอยได้บอกได้บอกแล้ว
เออๆบ่เป็นหยัง อืม
ก็คือคันคันได้ซอยคัน
ความเย็นเย็น
เออได้ได้มีรายละเอียดอันไหนเดี๋ยวสิโทรหาอีกทีนึง
อาโอเค
มีรายจ่ายอันไหนเลย
เออ
เพราะว่า
อั่น อ่า น้ำแข็งเอา เอาถังใหญ่ไปลงเลย เพราะว่า กีฬาเดะ นักกีฬาเดะ
แม่นๆยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
มันต้องมี มีน้ำแข็งใส่แล้วก็เอาน้ำ เอาน้ำใส่ในหั้นเดะ เอาขวดน้ำ
อืม
ขวดน้ำใส่ในหั้น
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเพราะว่าผมผมผมจะ จะพูด ผู้นั้นผู้นี้ให้นั่นนี่มากจังซี่นะ
เออ ก็ต้อง ต้องมีทางอื่นสนับสนุนมาอีก แฟนคลับ เอฟ ซี
มันอาจจะแต่ว่าคันมีผู้ใจบุญหรือว่าอยากสนับสนุนกีฬาหรือว่า
เออ
เฮ็ดให้กีฬาฟุตบอลตำบลแพงหรือว่าอบต
เอาปากออกแหน่ บ่เห็นปาก
กีฬาอมนี่โอ้อบต มื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเพราะว่าท่านสอบตเพิ่น ของหมู่สี่นี่เพิ่นเพิ่นประสานมากับผมอีก
อ๋อ อา
ทางเคลียร์ผมบ่ธรรมดาที่สั่งได้หมดเดะ
อืม
จังมื้อเช้านี่
เรา เรา เราก็เป็นคนของประชาชน เราก็มีบางอย่างเราก็ต้องมี
บ่แม่น
อ่า มีสิทธิ์เว้าได้
ผมสั่งได้หมดบ่เฒ่าผมเว้าซื่อ
เพราะว่าในทางที่ดี
สิเว้าฟังจังมื้อเช้าผมสั่งเพิ่นนี่ หมู่ญาติเพิ่นมาจากพุ่นแม่นบ่
อืม
จากเจ้าบ่าวแม่นบ่มาจากกาฬสินธุ์
อาเออ
มีครูซี่ระดับใหญ่ๆผมสั่งเพิ่นได้ไหม
เออ
แม่นติ เพิ่นกำลังเรียงแถวกันอยู่นั่นขออนุญาตครับ ทุกคนอยู่นี่ขออนุญาตเดินสามก้าวเด้อครับจังซี่แหมเพิ่นก็ย่างสามก้าวอีหลีแหม
เออ
ถือว่าสั่งเพิ่นได้เด้
อืม จัดพิธีแต่งว่าติ
โอ้ งานแต่งเพิ่นก็ม่วนกบเราก็แห่ไปจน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 ไป
อืม โอเคอยู่แม่นบ่
เบ็ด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 ไปคือกบนี่แหล้วดังดีๆตัวนั้นน่ะยิง
อืม เออ
ๆบัดนี้
ไปหามาแต่ไสล่ะ
เอาก็ข้อจอแหม
โอ้ อ้าว คือบ่เอาใส่รถ
เอาก็ใส่นี่มันน้อยๆเข้มๆแม่งดังดีไหม
บ่ เอ้า เราเอาไปจั่งใดล่ะ
เอาก็ขี่ไปเลยแล้วนะ
เอา ขี่ไปแบบใด
เอาก็ขี่ซาเล้งไหม
มันเป็นซาเล้ง อ๋อ
อันที่เสียไปถามเบิ่งเพิ่นน่ะว่าเสียงเสียงข้อจอดังเมื่อคืนเป็นจังไดแม่
เออ เออ
หรือว่าเสียงเสียงยามแห่เป็นจังไดไปไปถามเพิ่นเพิ่นสิคอมเมนต์ว่าจั่งใดไปืไปเดี๋ยวนี้ได้บ่
อ ม บ่ บ่ไปดอก ให้เขาเจ้าอั่วอั่วกันซะ ฝ่ายเขาเจ้า เขาเจ้ารับแขกรับหยัง เราคนละฝ่าย
ป๊าดแต่ว่าแม่แม่น้อยแหมเมียเมียพ่อกำนันพักแหม
อืม เป็นหยังอะ
เลาก็ร้องเพลงโอ้โพดแล้วว่ะ
ติ
เลาร้องเพลงดี
ร้องเพลง
ม่วนๆว้ายเลาบ่ร้องเลาบ่ได้เหยียบเกียร์เดะเลาร้องเพลงนี่ล่ะ
ร้องเพลงเป็นอยู่ติ อืม
ร้องเพลงดีดี
บ่ ช่างว่าแท้
เลาสิร้องร้องออกแนวลูกลูกกรุงลูกทุ่งหวานหวานจักหน่อยโพดแล้วยังวะอ่อนซ้อนหมู่วัยรุ่นวัยรุ่นมามามาทางบ้านเจ้าบ่าวหมู่เจ้าบ่าวล่ะมาบัก
อ๋อ เออ
เต็มโต๊ะอยู่นี่เนาะโต๊ะหลายๆอยู่นี่
เขาเจ้าเป็นเจ้าเป็นนาย เป็นครู เขาเจ้าก็มีหมู่มีพวก มีสายงานเขาเจ้า
เต้นเฮิบเฮิบเฮิบมันพากันม่วนให้พากันปล่อยมันยองว่างกันเลยแหล้ว
อืม ผู้นั้นร้อง ผู้นี้ร้องว่าติ
แม่น
เออ เจ้าของก็เปิดงาน
อ้าวคันผมบ่ได้ร้องผมให้ผู้อื่นร้องเดะคันเสียงเสียงผม
คันเจ้าของก็ต้องเปิดงาน ทีแรกเจ้าของเปิดงานก่อน จั่งให้ผู้อื่นว่า
คันผมบ่ได้ร้องอะผู้อื่นอย่าฟ้าวมันว่าสิบ่ได้ร้อง
เออ
มันต้องเราต้องร้องฟังเบิ่งซาวเรา
โอ้แดด แดดแรง คันแดดมาบ่เห็นหุ่งโลด บ่ลายตา
ไปอีกเมื่อใดนี่
นี่แหล้วจักหน่อยนี่แหล้วสิไปมื้อนี้ร้อยเอ็ดมื้อนี้ ร้อยเอ็ดก็สิไปอุบล
ว่า
ศรีสะเกษ
ว่าสิสิเว้า
จั่งสิกลับมาขอนแก่น มื้อฮื้อพู้นแหล้ว
สิเว้าเรื่องน้ำแข็ง
อืม
แล้วก็เรื่องน้ำ
อืม
เอาหกสิบห้าแพ็กเนาะ
อืม อันนี้คือเป็นส่วนของกีฬา
แม่แม่ให้ แม่นให้แม่โทรเคลียร์กับฟ้าใสเลยเด้อ
โอเค
เพราะว่าผมผมสิบ่ผมสิเว้าคุยเขาไว้แล้วผู้ผู้ที่อยู่ต่างแดนหรือว่าอยู่เมืองนอก
อืม
ที่อยากสนับสนุนกันมา
อืม
หรือว่าสายทานน้ำใจพี่น้อง
เออ เป็นน้ำ เป็นน้ำแข็ง
เออ หมอนี่มันมักเฮ็ดอันนั้นอันนี้ตัวล่ะ
อืม
หรือว่าแม่สุภาพเป็นคนใจบุญสุนทานที่เฮ็ดลองมาร่วมกันหรือว่ามาร่วมบุญกับเพิ่น
อืม เออ
อันนี้มันสิดีเด้ครับ
แม่น เอาปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปเดี๋ยวเราจั่งว่าต่อ
คันพี่น้อง คันพี่น้องมาร่วมบุญ ให้พี่น้องโชคดีตลอดไปครับ
อืม
คลิปนี้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกันแล้วกันครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แชร์ให้คุณแม่สุภาพ หรือว่าแม่
อา
สุภาพ ครัวลำเพลิน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมครับ
เออ
สวัสดีครับ
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องขาคลิปหน้าจั่งฟังกันใหม่ว่าแขกหลอดสิมีหยังมาเว้าให้พี่น้องเราได้ฟังอีกต่อไปเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอาเบิ่งแล้วให้กดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงช่องครัวลำเพลินโพดโพบักโมบักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้มพะนะเอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะเอาบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โม่บักแตง